อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม ROX นะครับหรือ Ragnarok X Next Generation นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับของอะไรบ้างในช่วงต้นเกมนะครับที่จะสามารถทำเงินได้แบบเป็นกอบเป็นกำนะครับยังไงผมก็จะบอกไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับอาจจะมีความยาวนิดหน่อยแต่ยังไงก็ขอให้ดูให้จบแล้วกันนะครับผมเพราะบางช่วงบางตอนอาจจะข้ามอะไรไปก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณกดข้ามนะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ Gaming Gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกันสองปีนะครับเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้ได้ทันทีนะครับไม่มีซ่อมและสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกมนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ RICHMAN SHOP นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี rom นะครับผม Free Fire นะครับ Call of Duty หรือจะเป็น พี ยู บี จี Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมยังไงก็กดลิงก์ด้านใต้ได้เลย โอเคเราจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมก็จะกดในส่วนของประมูลเลยแล้วกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมจะบอกให้นะครับของที่ผมสอนทั้งหมดนี้ไม่ควรจะขายใน หนึ่งถึงสาม วันแรกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณขายวันแรกเลยนะครับมันจะทำให้คุณได้เงินน้อยนะเพราะว่าราคาตลาดของเกมนี้มันจะปรับเปลี่ยนขึ้นทุกวันทุกวันดังนั้นถ้าเกิดว่าใครดองของไว้ได้แนะนำว่าให้ดองไว้ก่อนประมาณสัก สามถึงสี่ วันได้ยิ่งดีแล้วคุณค่อยเทขายทีเดียวนะครับเพราะมันจะขึ้นแบบเป็น step by step นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกันอ่ะผมจะกดดูใน item ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับอ่ะคุณดูตรงนี้นะนี่ผมจะสมมุติเอ่อเรียกว่ายังไงเดีย เอ่อสมมุติให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยราคาสถิติเห็นไหมคุณลองดูนะเนี่ยหนึ่งวันสองวันก่อนเห็นไหมแล้วพอดูวันรุ่งขึ้นหรือวันสามวันต่อไปเจ็ดวันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยกราฟมันก็จะดีดขึ้นไปเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าราคาเนี่ยนะครับมันอยู่ที่วันที่เราขายไว้นะ ดังนั้นถ้าเปิดเซิร์ฟมาอย่าเพิ่งรีบขายโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ item นะครับในหมวดแรกนะครับถามว่าในหมวดของแร่มีอะไรบ้างที่มันจะขายดีบ้างนะครับหลายๆคนอยากจะรู้ผมบอกเลยครับอันแรกก็คืออันนี้นะครับนี่เลยบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยใช้เยอะจริงๆนะครับผมยิ่งในช่วงแรกช่วงกลางเนี่ยใช้กันเยอะมากถามว่าเอาไปทำอะไรผมจะสอนคุณดูด้วยวิธีที่คุณจะได้รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับคุณเห็นตรงข้างล่างไหมครับการใช้งานนะครับเนี่ยมันสามารถไปสร้างอะไรได้บ้างคุณกดเลยเห็นไหมสามารถเอาไปสร้างที่อัปเกรดอาวุธได้เห็นไหมครับ แล้วคนกดอันต่อไปครับสามารถเอาไปสร้างที่อัปเกรดเกราะได้นะครับผมเห็นไหม เออและอันต่อไปอ่ะสามารถเอาไปสร้างที่อัปเกรดแหวนได้หรืออัปเกรดประดับนะครับดังนั้นเนี่ย คุณดูด้วยตัวของคุณเองเลยว่าอะไรก็แล้วแต่มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมแต่วันนี้ผมจะบอกคร่าวๆว่าอันนี้นะครับในส่วนของเจ้าหินตัวนี้เนี่ย ขายได้ราคาดีมากนะครับแล้วก็บอกเลยว่าขายได้ราคาดียาวๆด้วยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นหินอันนี้นะครับ หินอันนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้เอ่อเกี่ยวกับการทำ rune นะครับ ซึ่งหินตัวนี้เนี่ยจะขายได้ประมาณกลางๆเกมหน่อยนะครับ ผมอาจจะผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์นะครับ จะเริ่มมีราคา เพราะว่าคนจะเริ่ม enchant กัน enchant หน้าตาเป็นยังไงครับ เป็นอย่างนี้ครับเนี่ยอันนี้แหละนะครับคือ enchant นะครับผมที่เขาเอาไว้ enchant of mail หรือที่เขาเรียกกันนั่นแหละนะครับ ที่ว่าได้ strength ได้ int ได้ vit ได้ dex นะครับสำหรับใครที่ไป enchant ที่เมืองควอนเทล่านะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่สองนะที่ผมบอกนะครับ อันนี้คืออยู่ในหมวดขุดแร่ก่อนนะนะครับ โอออันนี้นะครับก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับ ผมถามว่าเอาไปทำอะไรครับ มันก็เอาไปทำแร่ชนิดหนึ่งครับแต่ถามว่าแร่ชนิดนี้ทำอะไรได้นะครับ มันจะเอาไว้ขึ้นขั้นพวกประดับนะครับ ผมดังนั้นเนี่ยแร่ชนิดนี้เขาจะต้องทำกันในช่วงแรก เพราะว่าบางคนชอบอัพขั้นประดับนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีราคา ในช่วง กลางๆ เพราะว่ากว่าจะขุดได้นะครับ ผมมันก็ต้องเป็นพวกเลเวลสองเลเวลสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะขุดได้นะครับ Silver Ore อันนี้บอกเลยว่า มันไม่ค่อยมีราคาครับ ค่อนข้างจะไร้ค่านะครับ แล้วก็อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งครับ iron ore เช่นกันนะครับ ก็ใช้ในการ craft นะครับ พวกเอ่ออาวุธนะครับที่ต้องการจะขึ้นขั้นนะครับ อย่างเช่นเอาเอาอาวุธของ Golden Tipak ไปขึ้นเป็นหนึ่งขีด มันก็ต้องใช้พวก iron นี่แหละนะครับ หรือว่าขึ้นขั้นประดับนะครับ ยังไงก็ต้องใช้พวกนี้ในการในการทำนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ก็เช่นกันครับถ่านเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะใช้เยอะนะครับ เพราะว่าเกือบหลาย ๆ อย่างมันจะต้องใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง Oridecon Elunium Bendium นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก silver นะครับหนึ่งขีด gold หนึ่งขีด iron หนึ่งขีดเนี่ย จะใช้ถ่านเป็นตัว เรียกว่ายังไงเดียเป็นตัวเป็นตัวสร้างเสมอ ดังนั้นถ่านก็ค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าใครขุดได้ก็พยายามเก็บแล้วก็ดองไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วน item สองอย่างนี้นะครับ เนี่ยสองอย่างบนก็คืออันนี้นะครับ มันก็อย่างที่ผมบอกครับ เอาไปทำ rune นะครับผม rune ในที่นี้ก็จะเป็นพวก rune strength agi dex vit int luck นะครับ เอาไว้สร้างพวกชุดนะครับผม หรืออุปกรณ์สีฟ้าหรือชุดฟ้านะครับ ที่มันจะต้องใช้นะครับ rune จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมนี่เห็นไหมครับอ่าประมาณนี้นะครับ วัสดุทุกอย่างนะครับที่ผมสอนที่ผมบอกเนี่ยนะครับ คุณไม่ควรจะเอามาขายเป็นอย่างเงี้ยนะครับ คุณควรจะเอาไปสร้างคือคือเอาง่ายๆคุณควรจะเอาไปหลอม สมมุติว่าคุณจะต้องการจะขายอันเนี้ย คุณก็ควรเอาไปหลอมให้มันเป็นอันนี้ก่อน แล้วคุณค่อยเอามาขายเนี่ย นึกออกปะถามว่าทำไมผมถึงบอกให้คุณหลอมก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณหลอมเนี่ย คุณจะได้เก็บเลเวลหลอมด้วย ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าวัตถุดิบพวกนี้ไม่ควรเอามาขายแบบด้วนๆแบบเนี้ย คุณควรจะเอาไป craft ให้มันเป็น ให้มันเป็นของ เพราะว่าจะได้เก็บแต้มการ craft ไปด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับผมบอกแล้วนะว่าไม่ควรนะครับ แล้วก็โอริอีลูอันนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับเนี่ยบอกเลยว่าโอริเนี่ยนะครับจะขายดีมากครับ ส่วนอีลูเนี่ยจะราคาเอ่อราคาจะลงครับ ราคาจะถูกเพราะว่าคนเนี่ยค่อนข้างจะแห่ไปตีอยู่สองอย่างครับหนึ่งก็คือโอริดิคอนก็คือเอาไว้ตีอาวุธนะครับ ต่อมาครับสองก็คือเบรนเดียมนะครับเบรนเดียมเนี่ยเอาไว้ตีประดับครับ เมื่อเอาไป craft เนี่ยมันก็จะเป็นแร่นี้นะครับผมเบรนเดียมก้อนกลมๆรีๆเนี่ยข้างบนเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้แหละจะเอาไว้ตีบวกประดับนะครับ หรือเรียกว่า refine นะครับผม ดังนั้นอย่าลืมนะที่ผมสอนคุณต้องเอาไปหลอมก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยแต้มหลอมของคุณน่ะจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญแล้วนะครับ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งครับ ผมบอกแล้วนะครับ ผมบอกเสมอว่าหลายๆ คนไม่รู้แล้วบอกเลยว่าแม่งเยอะมากที่ไม่รู้นะครับ การที่คุณซื้อแร่เลเวลสองไปเนี่ยคุ้มค่ากว่านะครับ สมมุติดูนะแร่เลเวลสองอันเนี้ยสองร้อยหกสิบนะครับ แล้วคุณดูอันนี้เดมันร้อยหกสิบอะเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้ออันนี้ก้อนหนึ่งเนี่ย คุณสามารถเอาไปย่อยได้สองก้อน จำเอาไว้ว่าแร่เลเวลสองถ้าเราเอาไปย่อยมันจะได้สองสมมุติว่าเรามีแร่เลเวลสองสิบก้อน เราเอาไปย่อยมันจะได้ยี่สิบก้อนนะครับผมเสมอนะครับ บอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้ทุกอาชีพ แล้วคุณจะสังเกตเห็นได้ชัดว่าโอริเลเวลสองกับอีลูเลเวลสองเนี่ยเห็นไหมคุณลองดูนะโอริดิคอนเลเวลสอง สองพันห้าร้อย แต่โอริดิคอนเลเวลหนึ่ง เกือบพันห้าไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่ามึงดึงอันเนี้ย คุณโคตรไม่คุ้มเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาดึงเลเวลสองแล้วคุณเอาไปย่อยเนี่ยคุณมาดึงอันเดียวไปย่อยได้สองอัน เออคุณเสียเงินแค่สองพันห้าแต่คุณได้สองอัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเลเวลหนึ่งไอ้เหี้ยคุณซื้อเลเวลหนึ่งสองอันเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ เออ ถูกป่ะสองพันแปดกับสองพันเก้าอ่ะดังนั้นเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณดึงทีร้อยชิ้นน่ะ ดังนั้นมันมันต่างกันเป็นแสนเลยนะ หลายแสนหลายแสนแต้มชมพูเลยนะครับ ดังนั้นก็จำเอาไว้ครับเบนเดียมด้วยนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ เราสามารถเอาไปย่อยได้นะครับ ดังนั้นก็จำเอาไว้แล้วกันนะครับผมต่อมาครับวัสดุเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยถามว่ามีอะไรพีคๆบ้างในช่วงแรกนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับเออผมเน้นหลักเลยครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะสามารถเอาไปทำการ craft ออฟเมลได้นะครับ จะมีอยู่สามตัวครับ เนี่ยแล้วก็มีตัวนี้ครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับสามตัวนี้บอกเลยว่าคุณเก็บมายังไงก็ขายออกนะครับผม เออ บอกเลยว่ายังไงก็ขายออกครับ คนใช้เยอะครับ ดูเด็กอันหนึ่งพันหกแปดสิบพันหกแปดสิบเห็นไหม เออพันหกแปดสิบพันหกแปดสิบอันนี้ไม่มีขายด้วยนะครับผม ดังนั้นแร่อ่าไม่ใช่แร่นะครับ วัสดุเก็บเกี่ยวสามอย่างนี้บอกเลยว่าสำคัญมากในช่วงต้นเกมนะครับ ถ้าใครไปขุดได้ก็ไปขุดมาขายซะนะครับ แต่อย่าลืมนะ ผมบอกแล้วว่าควรจะเอาไป craft ก่อนแล้วค่อยขาย ถ้าเกิดว่าคุณขายเป็นอย่างเงี้ย เท่ากับว่าคุณก็ขายดอกไม้เปล่าๆ คุณไม่ได้แต้ม craft อ่ะ เออ ต่อมาครับที่ตกปลาครับบอกเลยว่าต้นเกมมีอะไรบ้างที่แบบว่าเด่นชัดเลยครับผมสองอันนี้ครับก็คือเปลือกหอยครับแล้วก็ไอ้เจ้าหินเนี่ยนะครับไม่รู้มันจะเรียกว่าหอยหรือว่าก้อนหินผมเรียกว่าก้อนหินแล้วกันถามว่าเปลือกหอยกับก้อนหินเนี่ยสำคัญยังไงกดครับ อันนี้เนี่ยจะเอาไปเป็นวัตถุดิบในการสร้างนะครับผมที่อัปเกรดอาวุธนะครับดังนั้นเนี่ยทุกคนก็จะต้องทำกันเยอะมากครับเพราะมันต้องอัปเกรดให้ได้หกสิบครับผมเออเพราะว่าเพื่อที่จะปลดนะครับระบบ Awake นะครับมันจะได้ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ้าหอยกับหินสองอย่างเนี้ยนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ขายโคตรดี และถ้าคุณ craft ได้จะดีมากเนี่ยคุณ craft เป็นไออันเนี้ยเนี่ยไออันเนี้ยไออันที่เอาไว้อัปเกรดเนี่ยแล้วมาขายคุณจะได้แต้มอัปเกรดไปด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเซียนมากเลยคุณรอไม่ได้คุณกระเฮี้ยนกระหือรือเนี่ยนะครับก็แล้วแต่คุณคุณก็ขายเป็นไออย่างเงี้ยนะครับไปเป็นวัตถุดิบไปเลยนะครับตามใจนะครับผม สองอย่างนี้นะครับค่อนข้างจะขายได้ดีแล้วก็มีอีกครับผม มันจะมีอยู่สามอย่างครับ ไอเนี่ยไอเปลือกหอยอันนี้ครับแล้วก็ไอปลาบูเนี่ยอันเนี้ยนะครับแล้วก็ปลาสเตเจียนเนี่ยนะครับสามอย่างนี้ก็ดีเช่นกันเพราะว่าสามอย่างเนี้ยจะเอาไว้เป็นวัตถุดิบในการคราฟชุดฟ้านะครับผมแต่ว่าการที่คุณจะไปตกปลาชนิดนี้ได้เนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าต้องเป็นเลเวลสองหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ ออกมานะครับวิธีการดูก็เข้าที่ life skill นะครับเข้าที่ตกปลานะครับแล้วก็ดูครับอ่าโอเคครับต้องมีเลเวลตกปลาเลเวลสองคุณถึงจะตกได้นะครับเนี่ยสเตอร์เจียนนะครับสามอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับและนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับอย่างที่ผมบอก ต่อมาครับ พาอุปกรณ์นะครับเนี่ยเห็นป่ะที่ผมบอกว่าอันนี้คือพวกสำเร็จรูปนะครับที่เขา craft ออกมาแล้วอ๋อไม่ใช่นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นวัสดุเอ่อจะเรียกว่าอะไรเดียวัตถุดิบนะครับจากดันแมงทองผมบอกเลยว่าชิ้นนี้แพงที่สุดและแพงตลอดกาลเพราะว่ามันเป็นชิ้นที่เอาไว้คราฟอาวุธสามสิบนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้คุณพยายามอย่าลงขายไม่ต้องรีบลงขายครับหรือไม่ก็เก็บไว้ใช้เองแล้วคุณไปลงดันเพราะว่าเจ้าหนวดชิ้นนี้เนี่ยมันไม่คุ้มกับราคาที่คุณจะขายในหนึ่งวันคุณสามารถรับของจากบอสได้แค่สามครั้งถ้าเกิดว่า วันนั้นคุณอาจจะไม่ได้ก็ได้วันนั้นคุณอาจจะได้แค่อันเดียวก็ได้หรือบางวันคุณอาจจะได้แบบหกเจ็ดอันก็มีแล้วแต่ดวงนะครับผมดังนั้นเนี่ยเจ้าแร่ไอไอเจ้าหนวดแมงทองตัวเนี้ยคุณควรจะเก็บเอาไว้คราฟอาวุธตัวเองหรือไม่ก็ถ้าคุณอยากจะขายก็แล้วแต่คุณนะครับคุณก็ไปเทขายบางคนอาจจะใช้อาวุธขาวนะครับแล้วก็สามอย่างนี้ครับปีกกระดองเนี่ยนะครับแล้วก็ไอ้ขนมันเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาไปทำชุดนะครับผมชุดสีฟ้านะครับชุดค้าฟ้าเลเวลสามสิบที่พอนเดล่านะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับผม ต่อมานะครับ นี่ที่ผมบอกเลยว่าเมื่อคุณ craft แล้ว คุณดูราคา ผมจะบอกให้ว่าเวลาคุณ craft เนี่ย ราคามันจะแพงกว่าด้วยนะ เนี่ยดูเด็ก้อนหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไป craft แม่งขายได้ สี่พันสามร้อย อ่ะ คุณกดราคาได้สูงสุดเลยนะครับ แถมออฟแมวเนี่ย คุณดูเด็อันหนึ่งอ่ะ เมื่อคุณ craft สำเร็จแล้วอ่ะนะครับ เห็นป่ะ คุณขายได้ เจ็ดพันหกร้อย อ่ะ มันแพงมากนะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกคุณว่าคุณควรจะ craft นะครับผม คุณต้อง craft ผมบอกอย่างนี้ดีกว่า คุณอย่าเอาวัตถุดิบมาขายอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาวัตถุดิบมาขายเนี่ย มันจะทำให้คุณไม่ได้แต้ม craft แล้วมันจะเป็นอะไรที่กากมากนะครับ เพราะว่าตัวเราต้องปลดแต้ม craft ไปเรื่อยครับ ยังไงทุกคนก็ต้องปลดนะครับ เออ ผมบอกเอาไว้ล่วงหน้าเลย อย่าขายเอาง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาง่ายเนี่ย ใช่ อาจจะมีตังค์อาจจะรวยในช่วงต้น สุดท้ายแล้วคุณก็จะเป็น ขี้เกลือก้อนหนึ่งอะตอนกลางเกมกับท้ายเกมนะครับผม เออ หรือไม่ก็เป็นสัมภเวสีดูดคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยนะครับ ก็ทำได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากทำตามนั้นนะครับ โอเค ในหมวดนี้ไม่มีอะไรมาก buff ต่อสู้ถามว่าเกมนี้สำคัญไหม เอาจริงมันก็สำคัญนะ เออ ถ้าเกิดว่าใครทำอาหารได้ก็ทำครับ พวกยา strength เนี่ยขายได้นะครับ ขายได้ดีเลยครับ ยา strength เนี่ยนะครับ มันสามารถ craft ได้นะ เออ มันสามารถ craft ได้นะครับ วิธีที่เราจะดูว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าพี่ผมอยากสร้างยาทำยังไงครับ นี่ไงเข้าที่ปรุงอาหารครับ แล้วก็กดครับ เขาก็จะบอกว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ฟักทองนะครับ แล้วก็เนื้อนะครับ แล้วก็กระทะครับ กระทะซื้อจากไหน เอ็น พี ซี นี่ไง ทุกอย่างมันมีบอกหมด เห็นปะฟักทองเนี่ยคุณจะซื้อตลาดก็ได้ หรือว่าคุณจะไปซื้อที่เมืองก็ได้ เอ้ย คุณจะไปเก็บเอาก็ได้นะครับ ส่วนเนื้อเนี่ย คุณจะไปล่าลูนาติกเอาเหรอ หรือว่าคุณจะไป เอ่อ ไปซื้อนะครับผมที่ร้านอาหารก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณถูกป่ะ เออ ดังนั้นก็ลองดูครับนะครับ อันนี้คือวิธีการสร้างอาหารง่ายๆ ไม่มีอะไรยากมากมายนะครับ ต่อมาครับในส่วนของเหรียญนะครับ เหรียญอีเวนต์เนี่ยต่างๆเลยนะครับ อะไรมั่งที่สำคัญที่สุดในช่วงต้นผมบอกเลยว่าเหรียญแมวนะครับ ดังนั้น quest ซี โอ ซี ในในทุกวันที่คุณทำอ่ะ คุณควรจะทำเหรียญแมวนะครับ ลูกตีนแมวเนี่ย มันเอาไปทำอะไรครับพี่ อันนี้เนี่ยมันจะเอาไปใช้สุ่มการ์ดสีขาว ผมบอกเลยว่ามันสำคัญมากต้นเกมเนี่ยนะครับ แล้วการที่คุณไปไปเอ่อไปสุ่มการ์ดเนี่ย คุณก็มีโอกาสได้การ์ดที่คุณจะต้องใช้สูงมากนะครับ เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ย เอาจริงๆครับการ์ดขาวมันออกง่าย แล้วมันใช้แค่สามสิบห้าเหรียญ และเมื่อคุณครับเอ่อเมื่อคุณมาหมุนการ์ดไปเรื่อยๆนะ มันจะมีแบบว่าหมุนสองครั้งหรือครั้งหนึ่งเนี่ยแหละนะครับ มันจะปลดไปเรื่อยๆอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูนะ เอ่อในส่วนของ reward มั้ง แล้วก็เข้าที่เอ่ออันนี้ครับคอร์สการเรียน แล้วก็เข้าที่ตรงกลางครับคลอสนะครับ เห็นไหม มันจะมีการเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้รับการ์ดหนึ่งใบปุ๊บอ่ะมันก็จะรับตรงนี้ได้นะครับมันจะแจกแต้มชมพูให้คุณห้าร้อยแจกเงิน ห้าหมื่น แล้วก็แจกโอกาสอัลบั้มหนึ่งใบนะครับผมคุณก็จะเปิดการ์ดได้อีกหนึ่งใบแล้วเมื่อคุณเปิดปุ๊บออกมาเนี่ยคุณก็จะมีการ์ดถึงสามใบมันก็จะปลดช่องสามใบให้คุณอีกมันก็จะเอาโอกาสอัลบั้มให้คุณมาอีกใบหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการปลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอคุณปลดปุ๊บนะครับแล้วคุณมาเปิดอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยคุณก็จะปลดนะครับ ที่มีการ์ดห้าใบนะครับมันก็จะแจกโอกาสคุณมาอีกครับแค่นี้เองนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะสามารถปลดได้ถึงห้าใบเนี่ยง่ายๆเลยโดยเขาจะแจกโอกาสอัลบั้มให้คุณเนี่ยฟรีเนี่ยประมาณสามอันเนี่ยได้ง่ายๆเลยนะครับดังนั้นอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยช่วงต้นนะครับเก็บเอาไว้สุ่มสักสามครั้งอ่ะคุณจะปลดได้ถึงห้าใบเลยครับเออดังนั้นก็อย่าลืมแล้วกันนะครับผมก็สอนเทคนิคนี้เอาไว้ด้วย นะครับต่อมานะครับเหรียญอีกอันหนึ่งนะครับที่ทุกคนจะพุ่งเป้าไปนะครับก็คือเหรียญวาคิลี่นะครับเหรียญวาคิลี่เนี่ยนะครับผมแนะนำว่ายังไม่ต้องรีบลงขายให้รอก่อนสักช่วงกลางๆนะครับให้คุณค่อยลงนะครับเพราะว่าเขาจะแย่งกันซื้อตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยเหรียญเหรียญวาคิลี่เนี่ยมันจะปรับขึ้นทุกวันเลยครับทุกวันจะปรับเหรียญวาคิลี่ขึ้นราคาราคาจะดีดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเลยครับพันกว่าพันกว่าพันกว่าเกือบ สองพัน บางวันก็ สองพัน สามพัน นะครับจนตอนที่เขาไม่ทำกันแล้วแล้วเหรียญวามันก็จะเหลือเกลื่อนกลาดดังนั้นเนี่ยคุณก็ค่อยมาทำตอนหลังนะครับไม่จำเป็นต้องรีบทำให้ใส่ชุดพวกเด็กไปก่อนนะครับใส่ชุดดันเด็กมันก็ไม่มันก็ไม่ขี้เหร่ครับเออแล้วคุณค่อยมาทำชุดวากิรี่ทีหลังตอนที่เขาแบบว่าไม่ทำกันแล้วนะครับให้พวกที่แบบว่าเขาเป็นแบบพวกเออเศรษฐีดูไบอ่ะทำกันไปก่อนนะครับผมเราก็ค่อยทำทีหลังนะครับไม่ต้องรีบครับอย่างที่ผมบอกว่าเกมนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันตันง่ายๆมากครับมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเป็นเกมแห่งการปล่อยบอทนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใคร save เงินได้ก็ save ครับเล่นสนุกสนานสบายๆนะครับ วี ไอ พี ก็ไม่สำคัญไม่จำเป็นต้องเติมนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอเคนะครับแล้วก็อันนี้ครับถามว่าเอาไว้ทำอะไรครับ อันนี้เขาจะเอาไว้เป็นสุ่มอุปกรณ์นะครับแต่ว่าเอาจริงอะผมลองไปสุ่มดูแล้วมันยากมากครับผมลองแบบหลายรอบมากแล้วแบบมันมันได้ยากเพราะว่ามันสุ่มตั้งแต่ของขาวยันของฟ้า แล้วมันมันมันได้ยากอะแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ไปลองดูครับแต่เหรียญเนี้ยนะครับผมบอกเลยว่า Quest ซี โอ ซี คุณอย่าไปไปรับนะให้คุณไปเอาเหรียญนี้นะครับเพราะว่าไออันเนี้ยนะครับมันสามารถย่อยของเวลาเราไปลงดันบอสอะแล้วเราเอาไปย่อยอะมันก็จะได้เหรียญนี้แหละครับมันสามารถเอามาขายได้นะดังนั้นบอกเลยว่าเหรียญเนี้ยสุดท้ายมันจะเหลือเยอะมากครับเออก็ลองดูครับแล้วก็พวกมินิกับ เอ็ม วี พี เนี่ยนะครับมันก็จะ ถูกๆอย่างเงี้ยแหละครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะมีแต่สุลต่านซื้อกันนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากได้แฟชั่นก็มาซื้อครับนี่คือที่สุ่มสุ่มแฟชั่นครับ เออคาฟ้าคูปองนะครับก็ลองดูนะครับก็ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเป็นส่วนของกิฟต์นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้หวังว่าจะได้ข้อมูลที่ต้องการนะครับและน่าจะรู้กันหมดแล้วว่าอะไรบ้างที่ควรจะต้องขายช่วงไหนยังไงนะครับผมก็ทำคลิปเอาไว้ให้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับยังไงก่อนจะจากกันไปก็ฝาก FANTECH กับ RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายจ้า